มาฝึกการสร้างงานศิลปะ เขาจะต้องเป็นคนที่มีความใจเย็น มีความอดทนมาก เพราะว่างานที่จะทำออกมาแต่ละชิ้นกว่าจะเสร็จแต่ละภาพ ต้องใช้ความอดทน ใช้วินัยในการฝึกฝนอย่างมาก อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าไปฝึกการเขียนรูปในเรือนจำเป็นจุดเริ่มต้นเลยน่าจะเป็นตั้งแต่วันแรกๆเลยเราอยากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีความชอบในเรื่องของงานศิลปะแล้วก็พอได้เห็นเพื่อนผู้ต้องขังในนั้นเขียนรูปสวยแล้วก็อยากจะเขียนได้สวยอย่างเขาบ้างก็เลยเริ่มฝึกก็ความเหมือนความต่างแน่นอนฮะความเหมือนก็คือมันคืองานศิลปะเหมือนกันแก่นของมันคือการสื่อสารทางอารมณ์หรือข้อความต่างๆที่จะสื่อแต่ต่างด้วยวิธีการงานศิลปะหรือว่างานเขียนภาพจะสื่อด้วยเส้นด้วยสีแสงเงาต่างๆออกมาเป็นรูปทรงต่างๆก็คือสื่ออารมณ์ความหมายผ่านสิ่งเหล่านั้นส่วนดนตรีก็เป็นการสื่อความหมายสื่ออารมณ์นะครับผ่านตัวโน้ตผ่านเสียงต่างๆที่เราเป็นคนเล่นออกมาหรือเป็นคนร้องออกมาก็เรียกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ต่างกับสิ่งที่เหมือน ต้องเริ่มที่วิธีคิดก่อนนะฮะเราอยากจะเป็นคนแบบไหนเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องไปดูว่าด้านนั้นๆเนี่ยคนที่เขาเคยประสบความสำเร็จกว่าที่จะไปถึงปลายทางเนี่ยเราจะต้องเริ่มศึกษาแล้วก็เรียนรู้จากอะไรเราต้องปรับตัวหรือว่าปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรของเรายังไง ถึงจะไปถึงปลายทางนั้นได้ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็จำเป็นที่เราจะต้องเริ่มต้นถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่อยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในทางนั้นๆจริงๆสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องของปรับวิธีคิดแล้วก็ความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราอยากจะทำให้ได้ครับสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากครับแน่นอนครับการฝึกฝนอะไรก็แล้วแต่มันย่อมต้องใช้ความอดทนความพยายามความเหน็ดเหนื่อยต่างๆกว่าจะได้มาในแต่ละชิ้นแต่ละอย่างในแต่ละงานแต่ละทักษะแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความสุขแล้วก็ความภูมิใจในตัวเองเมื่อทำงานแต่ละชิ้นสำเร็จมันรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้เวลาในนั้นอย่างเปล่าประโยชน์เลย ผลงานทุกชิ้น เวลาที่ผ่านไปสร้างอะไรให้เกิดขึ้นบ้างจับต้องได้แล้วก็เห็นได้ด้วยตาสิ่งนี้ก็คือความภูมิใจที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนเรื่องของดนตรีก็มอบความสุขนะครับแล้วก็สามารถปลดปล่อยจินตนาการปลดปล่อยความรู้สึกปลดปล่อยอารมณ์ทำให้เราเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีไม่เครียดมีความสุข จุดเด่นที่ผมเห็นเลยคือเขาไม่บังคับเขาไม่ได้มีการมานั่งบังคับแต่ละคนว่าคุณจะต้องไปเรียนแบบอันนี้คุณจะต้องไปฝึกอันนั้นคุณจะต้องไปเข้ารับการอบรมนี้ทุกอย่างเกิดจากความสมัครใจนะครับแล้วก็เกิดจากความที่ผู้ต้องขังเนี่ยมีความสนใจในด้านนั้นๆจริงๆแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายสายเรียนในระบบต่างๆในเรื่องของสายวิชาชีพโอ้มีเยอะแยะมากมายโครงการดีๆโครงการที่ สามารถเข้ารับการอบรมได้ความรู้มาแล้วต่อยอดประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษได้จริงก็มีเยอะแยะมากมายสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ผมได้เห็นแล้วก็สัมผัสว่า ราชทัณฑ์ก็พยายามนะครับที่จะหยิบยื่นองค์ความรู้ต่างๆที่ดีๆนะครับให้กับผู้ต้องขังอยู่แล้ว ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวผู้ต้องขังนั่นแหละว่าจะรับมันมาไว้กับตัวไหมแค่นั้นเอง ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่เริ่มต้นในเส้นทางที่ตัวเองเลือกแล้วในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นอยากจะให้ตัวเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากขึ้นเพื่อวันหนึ่งเราจะได้ออกมาใช้ชีวิตภายนอกอย่างมีความสุขอย่างมีอาชีพที่สุจริตอย่างไม่กลับไปในเส้นทางเก่าๆที่จะวนเจอเรื่องซ้ำๆแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ส่วนใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือยังไม่ได้คิดเรื่องนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ มองกลับมาในเรื่องนี้กันเยอะๆ เพราะว่า ชีวิตทุกคนมันต้องเดินหน้าก้าวต่อไปแล้วบทเรียนต่างๆในชีวิตแน่นอนทุกคนก็เจ็บปวดนะครับ ก็ไม่อยากจะให้กลับมาเจอเรื่องเดิมๆอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำได้ก็คือว่าเราต้องเพิ่มทางออกหรือว่าเพิ่มศักยภาพตัวเองให้ตัวเอง มีทางเลือกในการดำรงชีวิตให้มันมากขึ้นแล้วก็หลากหลายทางขึ้นเพื่อเอาตัวเองให้รอดจากวังวนเก่าๆสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการหาความรู้ให้กับตัวเองเพิ่มพูนความรู้และทักษะต่างๆในด้านที่ตัวเองอาจจะยังไม่เคยทำ หรือตัวเองอาจจะยังไม่เคยรู้จักก็อยากจะให้ลองศึกษาดูนะครับแล้วก็ ไม่ต้องคิดเยอะทำไปเลยทำไปนะเดี๋ยวเราจะรู้เองว่ามันคือตัวตนของเราไหมเราชอบไหมไม่แน่คุณอาจจะไปเจอเส้นทางหรืออาชีพใหม่ๆที่คุณอาจจะ คิดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็อาจจะ เป็นจุดที่พลิกผันชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณอาจจะไม่คาดฝันเลยก็ได้นะครับก็อยากจะให้ทดลองไปเถอะครับสิ่งดีๆครับความรู้ ลองไปเถอะไม่เป็นไรครับ การที่ผู้ต้องขังเข้าไปจะเกิดจากความผิดพลาดในชีวิตต่างๆพอเข้าไปแล้วผู้ต้องขังได้มีการพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับออกมาใช้ชีวิตภายนอกในสภาพที่ดีขึ้นในแบบที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมในใจแน่นอนครับจะเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวหน้าพัฒนาชาติพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาสังคม ให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเรียกว่าสามารถกลับออกมาเป็นกำลังช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติได้อย่างแน่นอนตรงนี้ก็คือสิ่งที่สังคมและประเทศชาติจะได้นะครับจากการปรับเปลี่ยนจากการพัฒนา นะครับในตัวของผู้ต้องขังเองครับ